สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ ประจำวันที่ 22 นะครับ 22 สิงหา เมื่อสักครู่นี้น่าจะจำวันผิดนะ พูดไปว่าวันที่ 21 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะชวนมาดูเรื่องของแผนงานใน step ถัดไปนะครับ ในไซต์ก่อสร้างของเรานะครับ step ถัดไปเนี่ยเนื่องจากว่าวันเสาร์ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทางทีมงานอาจารย์ดาวนะก็ได้เคลียร์ หมดละ เคลียร์ของที่อยู่นี่นะครับ พวกแบบพวกอะไรที่อยู่ตรงเนี้ย ที่อยู่รอบนอกเนี่ยนะเคลียร์หมดแล้วนะครับ ดังนั้นก็ทำให้เราสามารถที่จะ เดินหรือวางท่อนะท่อระบายน้ำทิ้งนะที่ใต้ดิน เหลือตรงนี้นิดหน่อยนะตรงนี้ก็สามารถอยู่ในวิสัยที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราขยับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะซื้อ วางแผนนะที่จะ กำหนดจุดนะของบ่อพักน้ำ ก็เรากะว่าจะให้มันอยู่ใต้นี้เลยใต้สเตย์นี้เลยนะครับเพราะว่าสเตย์เนี่ยมันจะมี เป็นเหมือนขาเก้าอี้นะขาเก้าอี้แบบนี้ มันจะมีช่องว่างอยู่ นะครับผมวัดดูแล้วมันก็สามารถเอาท่อขนาดสัก เส้นผ่าศูนย์กลางนอกนะสัก20นี่ได้นะ20 เซนดังนั้นเราก็กะว่าจะเอาท่อ PVC นะเดิมเป็นท่อใยหินนะก็ เพื่อไม่ให้มันแตกหรือมีปัญหานะก็เอาท่อ PVC อย่างหนาไปเลยนะครับสัก6 นิ้วนะครับลอดใต้ ตรงนี้มันจะมีสเตย์นะแต่มองไม่เห็นนะครับลอดใต้สเตย์มานะครับ นี่นะครับสเตย์ของรั้วนะครับ มันมีแนวอยู่นี้นะแล้วก็กำหนดจุดที่จะ ทำ หรือกำหนดจุดที่จะวางบ่อพักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ ฝั่งนู้นก็เคลียร์แล้วเหมือนกันนะเคลียร์แล้วเหมือนกันฝั่งนู้นนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็จะวางแผนแล้วก็ดำเนินการเรื่องของการ ทำท่อระบายน้ำทิ้งนะครับออกไป ข้างนอกหรือหน้านู่นเลยนะครับ อ่ะโอเคในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแต่ว่ามีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็จะมีเรื่องของการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไปแล้ว นะครับเคลียร์ไปแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาดินถมใส่เนี่ยนะครับให้มันอยู่ระดับตรงนี้ ประมาณ ตรงนี้จะมีเส้นนิดนึงนะครับประมาณ50 เซน นะครับซึ่งก็สูงมา ประมาณเศษ3/4นะครับแต่ว่าประเด็นที่เราต้องดำเนินการอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะขยายนะครับ ขยาย ช่องทางเดินนี้ให้มันกว้างขึ้นตอนนี้มันประมาณเมตรเดียวนะจะแคบไปก็ออกมาเป็นเมตร25นะเคลียร์ใน นะครับเดี๋ยวเราจะขยายออกมานะครับทั้งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่แนวเดียวกันนะครับ อยู่แนวเดียวกันก็ขยายด้วยนะครับ ตอนนี้แค่เมตรเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่จะทำในวันนี้ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการทบทวนการออกแบบนะครับ เป็น design review ในส่วนของงานสถาปัตยกรรมนะตรงนี้นะครับ เป็น design review นะครับ หมายความว่าอะไรนะการทบทวนการออกแบบก็คือว่า เราก็จะดูความถูกต้องนะและความเหมาะสมในการใช้งาน แล้วก็จะพิจารณานะปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมและถูกต้องที่สุดอย่างตัวนี้มันก็แคบไปนะเมตรหนึ่ง นะครับเพราะถ้าเป็นบ้านธรรมดาไม่เป็นไรแต่ว่านี่เป็นบ้านกึ่งสำนักงานนะมีคนจะมาอยู่ในเนี้ย ทำงานเนี่ยประมาณ 20 คนเป็นอย่างน้อยนะครับ 20 คนเป็นอย่างน้อยเพราะนั้นก็ traffic ตรงนี้ก็จะเยอะ มาตรงนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ <laughs> ตรงนี้ไม่เท่าไหร่แต่ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างเนี่ย traffic ของคนที่จะเดินเข้าห้องน้ำนะก็จะเยอะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีห้องน้ำแค่ ห้องเดียว จุดเดียวนะครับ จุดเดียว ห้องน้ำหลักๆมีจุดเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ แก้ไขนะครับ เข้าใจคลาดเคลื่อนกันนิดนึงนะครับ จริงๆ ตรงนี้ไม่มีประตูนะครับ ไม่มีประตูเพราะประตูอยู่ข้างในแล้ว ก็เลยได้ทุบ ตรงที่ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำเป็นช่อง นะหล่อเสาเอ็นขึ้นไปจนสุดนี่นะครับ แล้วก็ ก็จะทำให้เราเนี่ยเดินฝ้านะประมาณ2.80 เมตรจากตรงเนี้ยเข้าไปถึงในนู้นเลย ก็จะเหมือนเป็นส่วนเดียวกันนะครับ จะดูเหมือนเป็นส่วนเดียวกัน นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทบทวนการออกแบบ ความจริงไม่ได้ทบทวนการออกแบบนะครับ คือ <laughs> ทำผิดจากที่แบบกำหนดนะครับ ก็เลยต้องแก้ไขให้ถูกนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีนะครับดูอีกนิดนึงนะครับเรื่องของน้ำยากันซึมนะคอนกรีตกันซึมเนาะ คอนกรีตกันซึมพอมีเวลา อย่างตรงเนี้ย ตรงสูงเนี้ยทั้งหมดเลย บริเวณเนี้ยใช้คอนกรีตชนิดผสมน้ำยากันซึม เท่าที่ดูเนี่ยไม่ซึมนะแต่ว่ามันจะซึมตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเป็นเนื้อมันบางนะเป็นรอยต่อแผ่นวางบนพื้นแล้วก็เนื้อตรงนี้มันน้อยนะครับ มันก็ซึมลงไปบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ซึมแล้ว นะครับ ตอนนี้ไม่ซึมเลย เนี่ยปกติ จะซึมนะแต่นี้ก็เหมือนกับไม่ซึมเลยนะครับขนาดน้ำขังอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ซึมเลยนะครับ ก็แปลว่า ใช้ได้นะ เขาเรียก คอนกรีตชนิดผสมน้ำยากันซึมก็ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะ ไม่พาไปดูนะครับ ว่าจะพาไปดูอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ดูแล้วนะผ่านมาไม่ซึมแต่ก่อนเนี่ยมันเคยซึมตรงนี้ ตรงจุดที่เป็นรอยต่อนะครับเผอิญตรงนี้มันแบบมีตอนที่เราปูแผ่นพื้นแล้วก็เทคอนกรีตทับแบบมันก็อาจจะเหลือเนื้อน้อยนะครับ มันก็เลยซึมได้นะครับ ถ้างั้น คลิปนี้นะครับก็ ข้างบนเมื่อกี้พาไปดูแล้ว ส่วนข้างล่างเป็นแบบนี้นะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่งานที่ทำค้ำยันนะ นี่นะครับทำค้ำยัน ค้ำยันก็อย่างนี้6นะ1ก็คือ6เมตรนั่นแหละนะครับแล้วตรงนี้มาอีก นะครับก็น่าจะสักอย่างน้อย4นะ4จุดนะครับก็จะเป็น24จุดที่ค้ำยันนะครับเดี๋ยวผมจะไปคำนวณอีกทีว่ามันเพียงพอที่จะรับน้ำหนักตรงนี้ไหมถ้า24จุดนะครับ เลยต้องถามคนทำกันว่า กะว่าจะทำเท่าไหร่เนาะส่วนอีกจุดหนึ่งที่เน้นย้ำนะครับเรื่องของตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะรับน้ำหนักมาจากข้างบน แต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยก็ต่ออย่างนี้ก่อนนะครับต่อแบบทาบนะแต่จริงๆเดี๋ยวต้องให้เขาไล่ต่อชนนะครับเอาอีกอันมาหนุนตรงนี้ นะครับซึ่งปกติก็จะทำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตรวจอีกทีนะครับเพื่อความแข็งแรงนะถ้าอย่างนี้ไม่แข็งแรงเลยนะครับ นะโอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไป ก็จะพาไปดูในห้องน้ำนะครับในห้องน้ำนะครับโอเคครับ